Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์บ้าบออะไรของแกฮะ
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ แกต่างหากแกทำอะไรของแก แกก็รู้ว่าฉันอยากได้มันขนาดไหนอะ แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ แกทำได้ยังไง
แกทำอะไรฮะ
ว่าต้องดีใจแน่เลยอะ เค้กรสโปรดของนางซะด้วย
แกมานี่เร็วเร็วมานี่เร็วเออ
โอ้ย นี่ ลากฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
เออน่ะ แกดูนี่ แก ฉันได้งานแล้วฉันได้งานจริงๆเลยแก
จริงเหรอ ได้งานบริษัทที่ ฉันแนะนำแกไปอะเหรอ ดีจังเลยอะแล้วแป้งอะแป้งได้ไหม
ไม่ได้อะ
เอ้า ทำไมอะ ฉันก็แนะนำไปทั้งสองคนเลยไม่ใช่เหรอ
ก็จะได้ได้ยังไงล่ะฉันเป็นคนโยนเรซูเม่มันทิ้งเอง
เอ้าแล้วเธอทำแบบนี้ทำไมอะแป้งก็เพื่อนนะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะก็ฉันอะอยากได้งานนี้แค่คนเดียว แล้วนี่ แกจะไม่เข้าข้างใช่หรอ แล้วอีกอย่างนะ แป้งมันก็โง่เองที่ให้ฉันอะไปยื่นเอกสารให้ ก็สมควรแล้วปะ โอ๊ยวันเนี้ยวันเกิดฉัน แล้วเนี่ย ก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับฉัน แกต้องดีใจกับฉันสิไม่ใช่มาทำแบบนี้ ฉันไม่คุยกับแกแล้วไปดีกว่า
แกมันเลว เลวยิ่งกว่าอะไรซะอีก แกก็รู้ว่าฉันต้องการเงิน ต้องการงานขนาดไหนอะแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ ฉันเป็นเพื่อนแกนะเว้ย
อะไร ใครนับแกเป็นเพื่อน เป็นเพราะหมิวหรอกนะ ฉันถึงยอมรับแกเป็นเพื่อนอะ คนอย่างแกถ้าไม่มีพวกฉันคอยฉุดขึ้นมาจากกองขี้ควายอะ ก็ไม่มีทางเรียนจบมีใบปริญญามาได้หรอก
แกคอยดูเลยนะ แกคอยดูเลย สักวันหนึ่งอะกรรมมันจะตามสนองแก คอยดู
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอที่ทำกับเพื่อนแบบนั้นอะ
มันไม่เกินไปหรอกมันก็สมควรแล้ว โอ๊ย เลิกมองกันได้แล้วแล้วก็รีบกลับบ้านไปซะไม่จัดแล้ววันเกิดอะไม่มีอารมณ์ไป โต๊ะใหม่ฉันสวยที่สุดในโลกเลยจ้า งานใหม่ชีวิตใหม่ รอก่อนนะชีวิตที่สวยหรูของฉัน รอไปเลย
เอาไงดีอะทีเนี้ย โอ้ยชีวิตฉัน ฮัลโหลค่ะ ฮะ จะให้ฉันไปทำงานเป็นแม่บ้านเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้มีตำแหน่งนี้ว่างตำแหน่งเดียวเท่านั้น คุณจะทำหรือเปล่าครับ
ค่ะค่ะ ทำก็ทำ แล้วจะให้ฉันไปเริ่มงานเมื่อไหร่คะ ฮะ ตอนนี้เลยเหรอคะ ค่ะค่ะ
น้องวาดครับ นี่เป็นงานทั้งหมดที่น้องต้องทำส่งวันนี้
ฮะ หมดนี่เลยเหรอคะ ฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกมันไม่มากไปหน่อยเหรอ
ไม่พอใจเหรอครับ ไม่พอใจก็กลับบ้านไปได้นะ
ค่ะทำได้ค่ะฉันจะทำทั้งหมดนี่ให้ทันนะคะ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวไปซื้อข้าวร้านข้างหน้าให้พี่ด้วยนะ พี่รีบ
ฮะ ซื้อข้าวอีกด้วยเหรอคะ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย นี่ฉันต้องไปซื้อข้าวให้จริงๆเหรอเนี่ย โอ๊ย วุ่นวายจริงเลย โอ๊ย นี่ นางแม่บ้านแกทำอะไรของแกฮะแกเอาน้ำสกปรกแบบนี้มาโดนตัวฉันได้ยังไง เอ้า <laughs> โถ นึกว่าแม่บ้านโง่ๆที่ไหนมาทำฉันอารมณ์เสีย สุดท้าย ก็เพื่อนเก่าที่ปัญญานิ่มนี่เอง นี่แกไม่มีปัญญาแล้วเหรอ ถึงได้ มาเป็นแม่บ้านอยู่แบบนี้
ที่ฉันต้องมาทำอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็เพราะแกไม่ใช่หรอไอ้ขี้ขโมย
ฉันไปขโมยอะไรของแกฮะ
งานของฉันไง แกคงรู้สินะว่าฉันเก่งกว่าเรียนดีกว่า โปรไฟล์ก็เพียบพร้อมกว่าแกทุกอย่างถ้าแกเอาเรซูเม่ของฉันไปยื่นยังไงฉันก็ต้องได้งานนี้
อะไรนะ มันน่าแกเอาความมั่นใจมาจากไหนฮะ
หรือมันไม่จริงไงไอ้ขี้ขโมย
นี่คุณวาด ข้าวผมเมื่อไหร่จะได้
ค่ะ ไปซื้อให้เดี๋ยวนี้แหละ นี่ โอ้ย โอ๊ย นี่มันอะไรกันวะ ฉันนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย โอ๊ย ตอนแรกก็คิดว่างานง่ายๆแล้วก็นั่งสวยๆแต่นี่อะไร โอ๊ย แล้ว ดูสิเนี่ยใครมันจะไปทำหมดวะ คนสั่งก็สั่งไม่ลืมหูลืมตาเลย โอ๊ยเสีย
นี่ว่าเอาเอกสารนี้ไปส่งพี่หน่อยสิ แล้วก็เดี๋ยวแวะซื้อน้ำให้พี่ด้วยนะ
ฮะ แต่ งานหนูยังไม่เสร็จเลยนะคะ
แล้วยังไง จะทำไหม
ค่ะค่ะค่ะทำค่ะ
นี่แป้ง คุณช่วยไปซื้อของตามนี้ให้หน่อยสิ พอดีตอนนี้ไม่มีใครว่างเลยอะ คุณคงไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ ที่จบปริญญามาแต่ต้องมาทำแม่บ้านแบบเนี้ย
ไม่ค่ะไม่เป็นไร
นี่ครับ
แล้ว ของนี่ให้ไปซื้อเลยหรือเปล่าคะ
ไปเลยก็ดีครับ
ได้ค่ะ
นี่วาด เธอทำงานอะไรของเธอมาเนี่ยคะ สักแต่จะทำ ใบปริญญาที่มีอ่ะทำให้สมองดีขึ้นมาไหม
ว้าย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเพราะยายแป้งแน่ๆเลย ถ้ามันได้งานนี้ไปอ่ะฉันคงไม่ต้องมานั่งเป็นขี้ข้าคนพวกนี้หรอก เพราะแกเลยยายแป้ง
อันนี้ เอาไปทิ้งด้วย
มือก็มีขาก็มีไม่เอาไปทิ้งเองวะ ขยะเน่าๆอ่ะมันควรจะเป็นของแกนางในบ้าน
อะไรของแกวาด
เพราะเธอไงฉันถึงต้องได้มาทำงานงกๆๆอยู่แบบนี้ ถ้าตอนนั้นน่ะแกสู้ฉันสักหน่อย แกก็คงได้งานนี้ไปแล้วแหละนางโง่
อะไรเนี่ยพวกแก จะพอฉันได้ยังไง แกเองไม่ใช่เหรอที่แย่งงานฉันไปอ่ะ พองานหนักหน่อยก็โทษคนอื่นเขาเหรอ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าสักวันหนึ่งอ่ะความชั่วมันจะตามแกทัน
หน่อยนางนี่
ฉันหมดความอดทนกับแกแล้วนะ
ฉันบอกให้พอไง เรื่องทั้งหมดอ่ะฉันเป็นคนทำเองเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
ฮะ แกทำเหรอ
ฝากด้วยนะคะ
ได้ครับ
นี่ ตำแหน่งผู้จัดการอะล่าสุดที่เรารับมา มีมาสมัครแค่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับคุณหมิว ที่ส่งเอกสารมาก็มีแค่คนเดียวนะครับ
นี่ ว่าทำไมมันทำแบบนี้เนี่ย ปอ
ครับ
ฉันฝากอะไรนายหน่อยสิ ไหนๆก็มีคนมาสมัครแล้วแค่คนเดียว นายก็โทรเรียกเขามาทำงานเลยแล้วกัน
ได้ครับ
อ๋อแต่ว่านายอ่ะ ต้องใช้งานเขาให้หนัก เอาให้ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลย แล้วถ้านายทำได้ นายก็จะผ่านโปรทำงาน
ได้เลยครับคุณหมิว
อ่ะส่วนเนี่ย นายก็โทรเรียกเขามาทำงานด้วยเลยนะ แต่ว่าทำในตำแหน่งแม่บ้าน
ฮะ แม่บ้านเหรอครับ นี่เขาจบปริญญาเลยนะครับ แล้วเขาจะยอมทำเหรอครับคุณหมิว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยอมทำหรือเปล่า แต่ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเพื่อนฉันคนนี้ ถ้าโดนลดเกียรติของตัวเองมาเป็นแม่บ้านเขาจะทำยังไง
นี่จะเล่นสนุกอะไรอีกแล้วใช่ไหมครับท่านประธาน
นี่แกเป็นประธานบริษัทเหรอ แล้วแกทำแบบนี้กับพวกเราทำไม ทำไมแกไม่รับพวกเรามาทำงานง่ายๆตั้งแต่ที่แรก
นั่นดิ แกปล่อยให้พวกเราตีกันแบบนี้ทำไมวะ
เลิกโทษฉันสักที พวกเธอต่างหากล่ะที่ตีกันเองอะ ตอนแรกฉันก็ว่าใจพวกเธอใช้ความสามารถของตัวเองเข้าทำงาน ไม่ใช่เป็นเด็กเส้นที่เข้ามาได้เพราะฉันแต่ฉันเห็นสิ่งที่วาดทำฉันก็รู้ความจริงว่าวาดทำแบบนี้กับแป้งแล้วฉันก็โกรธมากที่ความหวังดีของฉันอะทำให้เธอเป็นคนแบบนี้
แล้วยังไงคะหมิว ฉันทำอะไรผิดตรงไหน ฉันแค่อยากเอาตัวรอดในสังคมแบบนี้ ฉันก็ไม่ผิดปะ แล้วแกจะมาแกล้งฉันทำไม
แกคิดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่ผิดหรอกแค่เนี้ย มันยังน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับคนแบบเธอ คนที่ชอบแย่งของของคนอื่นมันก็สมควรแล้วที่จะเจออะไรแบบเนี้ย แล้วฉัน จะยกตำแหน่งของเธอให้กับแป้ง แล้วให้เธอไปเป็นแม่บ้านแทนแป้ง อ๋อแต่ถ้าเธอทำไม่ได้เธอก็ลาออกไปซะ
นี่ แกจะให้ฉันมาเป็นแม่บ้านเนี่ยนะ ฉันไม่ลดตัวไปทำหรอก ฉันไม่ทำ
งั้นเธอก็ออกไปซะ ฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอด้วยซ้ำไป
โถ่เว้ย
แต่นี่หมิว แกเป็นประธานจริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันขอโทษนะที่ต้องแกล้งแบบนั้นอะ แต่เธอก็ทำให้ฉันเห็นแล้วแหละว่าเธอไม่เลือกงานจริงๆแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเธอก็มาทำในตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่แทนเยวาเลยนะ
จริงเหรอ ขอบใจนะแก ขอบใจแกมากจริง ฉันนะจะไม่ลืมเลยในสิ่งที่แกช่วยฉันไว้อะ ไม่ใช่ดิ แกแกล้งฉันนี่
เออฉันขอโทษนะแล้วสรุป เธอจะทำไหม
ทำดิ ทำอยู่แล้ว ขอบใจนะฟิวเย้ฉันได้งานแล้ว ดีใจจังเลยรู้แล้ว